เรียนคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวพเยาว์ วงศรี ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม ช่วงอายุ ห้า ขวบ กลุ่มสาระการเรียนรู้ปฐมวัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด ห้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรจำนวน เก้า คน โดยดิฉันได้ขอเสนอ มีวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งคือริเริ่มพัฒนา ความคาดหวังคือริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน สภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ดิฉันนางสาวพเยาว์ วงศรี ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสูงยาง ให้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ในระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม มีเด็กในความรับผิดชอบจำนวน แปด คน สภาพที่มาและแรงบันดาลใจ เนื่องจากเรื่องการสื่อสารและเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร เป็นสิ่งที่เด็กๆต้องพบเจอในชีวิตประจำวัน แต่เมื่อเด็กๆไม่รู้จักเครื่องมือ และไม่รู้จักวิธีการ ก็จะทำให้เด็กๆขาดการต่อยอดและเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมเข้ากับประสบการณ์ใหม่ในทุกๆโอกาส ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าว ดิฉันจึงออกแบบการจัดประสบการณ์ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม ให้ได้รับการจัดประสบการณ์ที่เด็กๆมีโอกาสได้ลงมือปฏิบัติ และเป็นไปตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่ระบุไว้ในหลักสูตร โดยออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสม ตอบสนองต่อความต้องการของเด็ก ด้วยการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Active Learning ผ่านการใช้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยการสื่อสาร เรื่อง เครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้าง ขั้นตอนและรูปแบบการจัดประสบการณ์ที่เด็กๆ มีโอกาสได้ทบทวนความรู้เดิม คือชื่อ คือการสื่อสารที่เคยเรียนไปแล้ว มีการสื่อสารแบบใด เครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้าง จากนั้นให้เด็กๆได้รับการฝึกประสบการณ์ใหม่ ผ่านการใช้สื่อที่หลากหลาย ได้ลงมือปฏิบัติจริงซ้ำๆหลายครั้งผ่านการทำงานเป็นกลุ่ม และการทำงานเดี่ยว ฝึกความกล้าแสดงออก เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เด็กมีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ ผ่านการเรียนรู้ในหลายๆรูปแบบ โดยทั้งใช้สื่อที่เด็กๆรู้จักแล้ว และสื่อที่มีอยู่รอบๆตัว เช่น ปริศนาคำทาย เครื่องภาพเครื่องมือสื่อสาร ในการจัดประสบการณ์หน่วยการสื่อสารเรื่อง เครื่องมือสื่อ เครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้าง มีขั้นตอนในการจัดกิจกรรมดังนี้ ช่วงขั้นนำ ดิฉันและเด็กๆ ได้ร่วมกันจัด บรรยากาศในห้องเรียนให้มีความสนุกสนาน ทบทวนความรู้โดยการให้เด็กๆทายปริศนาคำทาย เกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสารต่างๆ โดยโดยที่ครูถามคำถามดังนี้ อะไรเอ่ย เป็นสี่เหลี่ยม ดูได้ ฟังได้ ให้ความสนุกสนานและสาระความรู้ อะไรเอ่ย ร้องดังกลิ้งกลิ้ง พูดได้ฟังได้ อยู่ใกล้หรือไกลก็ได้ยินเสียง อะไรเอ่ย มีเสียงมากมาย มีไว้ใช้ฟัง จะเบาหรือดังก็สนุกเพลิดเพลิน อะไรเอ่ย เป็นกระดาษเขียนเล่าเรื่องราวซ่อนอยู่ในซอง อะไรเอ่ย มีไว้รับส่งข่าวสาร พิมพ์งานและท่องอินเทอร์เน็ต ช่วงขั้นสอน คุณครูก็จะเฉลยโดยนำภาพเครื่องมือสื่อสารมาประกอบ จากนั้นให้เด็กสังเกตและสำรวจลักษณะของเครื่องมือสื่อสาร เด็กและครูร่วมกันสนทนาเกี่ยวกับเครื่องมือสื่อสาร โดยครูใช้คำถามคือ เครื่องมือสื่อสารแต่ละชนิดมีลักษณะเป็นอย่างไร เด็กและครูร่วมกันเล่นเกม ฉันคือเครื่องมือสื่อสารใด โดยครูขออาสาสมัครเลือกภาพเครื่องมือสื่อสารคนละหนึ่งภาพ ครูพูดถึงลักษณะของเครื่องมือสื่อสารเช่น มีแป้นหมายเลข เป็นกระดาษรูปทรงสี่เหลี่ยม ให้เด็กๆคนที่ถือภาพที่มีลักษณะเหมือนที่คุณครูพูด ยกขึ้นมาแสดง จากนั้นเด็กและครูก็จะร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง ช่วงขั้นสรุป ดิฉันได้ให้เด็กๆมีโอกาสนำเสนอสิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้ เด็กและครูร่วมกันสรุปเกี่ยวกับชื่อและลักษณะของเครื่องมือสื่อสารชนิดต่างๆ จากนั้นนับจำนวนของเครื่องมือสื่อสาร ให้เด็กดู ให้เด็กดูภาพในชุดเสริมประสบการณ์ ระดับระดับประถมวัยหน่วย สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก จากนั้นให้เด็กนำคำมาเขียนในช่องว่างของภาพเครื่องมือสื่อสารให้สัมพันธ์กัน ผลการจัดประสบการณ์หน่วยการสื่อสารเรื่องเครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้าง ได้ดำเนินการจัดประสบการณ์ได้อย่างราบรื่นดี เด็กให้ความร่วมมือและร่วมกิจกรรมด้วยความสนุกสนาน และมีความกระตือรือร้นตลอดการจัดประสบการณ์ ทำให้การจัดกิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ เป็นที่พึงพอใจต่อเด็กและครูผู้จัดกิจกรรมเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ดิฉัน นางสาวพยาวงศรีขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่สละเวลาประเมินผลงานของดิฉันในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ